สวัสดีครับ สวัสดีลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อพัฒน์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมารีวิวอธิบายนะครับ กับมีดหมอรุ่นนี้เลยนะครับ มีดครูรุ่นมหาปราบนะครับ ฉายาของเขาเลยนะครับ คือรุ่นศาลาแตก นะครับ ในตอนนั้นที่เขาเรียกว่ารุ่นศาลาแตกเนี่ยนะครับ ตอนที่เปิดจองเนี่ยในวันที่ 12 พฤษภาเนี่ยนะครับ คนไปที่วัดเนี่ยเป็นพันคนนะครับ ในปี 61 ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เขาเลยชื่อว่ารุ่นศาลาแตก นะครับ กับมีดหมอรุ่นนี้นะครับ เป็นมีดหมอปีลึกด้วยนะครับ เป็นปี 61 นะครับ หลายๆท่าน ตามหา นะครับ อักขระต่างๆนะครับ ก็เป็นไปตามตำรานะครับ ของหลวงปู่เทศวัดสัตทะเลนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็คือจะเป็นไปตามตำราเลย อุดมวลสารตำราหลวงปู่เทศ แล้วก็ตะกรุดนะครับ กันมีดแบบหลวงพ่อเดิม นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับสำหรับมีดหมอที่ หลายๆท่านนะครับณสะสม นะครับ ตามหานะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้รายละเอียดเกี่ยวกับมีดหมอเล่มนี้ไปด้วยกันครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นมหาปราบ นะครับ ก็อยู่ในวาระวันเกิดที่ ครบ 8 รอบนะครับ 8 รอบอายุหลวงพ่อ 96 ปี นะครับ ใบขนาด 5 นิ้วนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ199 เล่ม ก็จะแบ่งเป็นไม้พยุงเนี่ยอย่างไม้พยุงเนี่ยนะครับ ก็ สร้าง 100 เล่ม แล้วก็ไม้ศาลาหอฉันหลังเก่า นะครับ สร้าง 99 เล่มนะครับ นะมวลสารที่อยู่ในนี้นะครับ ก็จะมี นะครับ ผงพายกุมารนะครับ ผงถ่าน นะครับ ผงถ่านผีนะครับ ตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดที่เป็นจานมือหลวงพ่อเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ก็จะมีตะกรุดเงินตะกรุดทอง ตะกรุดทองเหลืองนะครับ อย่างไม้พยุงเนี่ยนะครับเขาจะฝังเป็นตะกรุดทองเหลืองแล้วก็ตะกรุดทองแดง นะครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจนไหมครับนี่นะฮะ สวยงามเลยนะครับ อย่างเล่มนี้ก็เลขโค้ดนะครับ26นะครับ26นะครับ ก็ นะครับโค้ดของมีดปี61เนี่ยก็จะตอกเป็น นะครับพัด97นะครับพัด97นะครับ ลายยันต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูลายยันกัน นะครับ ลายยันต่างๆของมีดเล่มนี้นะครับ ก็เป็น ตามตำราของ หลวงปู่เทศแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้เป็นนะครับจักรของพระนารายณ์นะครับ หรืออาวุธของพระนารายณ์นะครับ ภูตผีปีศาจจะกลัวมากเลยนะครับ นี่จะเอาไว้เผาผลาญนะครับ ภูตผีปีศาจนะฮะ อ่ะลายยันนี้ นะครับยันนี้นะครับเป็นยันแก้คุณไสยนะครับป้องกันพูดผีนะครับหรือว่าคนเขามา ทำของใส่นะครับผมยันตัวนี้นะครับแล้วก็ ยันตัวนี้นะครับยันนี้นะครับเป็นยันมหาศูนย์นะครับ ใช้รักษาโรคนะครับภัยไข้เจ็บศูนย์ผีศูนย์คุณไสยศูนย์เนี่ยหมายความว่าทำให้หมดไป นะครับหายไปนะครับเขาเรียกมหาศูนย์นะครับ ตรงนี้ นะครับเขาชื่อเรียกว่ายันพระนารายณ์นะครับพูดผีจะเกรงกลัวมากๆเลยนะครับ ยันพระนารายณ์แล้วก็อักขระ นะครับอักขระที่ตอกนี้นะครับจะเป็นพระคาถานะครับการพูดผี นะครับอักขระการพูดผีปีศาจนะครับ เป็นบทเสกมีดด้วยนะครับตามตำราสายหลวงพ่อเทพและสายหลวงพ่อเดิม นะครับก็จะอ่านว่านะครับจะชะ วุชะสัพพังมรณังพระเว สัพเพ ยักขาปะลา ยันติ อิสวาสุนะครับเนี่ยเป็นพระคาถาเสกมีดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับนี่นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นมีดที่หลายๆท่านถามหาและก็ตามหาและวันนี้ผมได้มีโอกาสได้มารีวิวอธิบายนะครับไม่ว่าจะเป็นสตอรี่นะครับความต้องการนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับแล้วก็มวลสารนะครับและพิธีการ ที่ท่านอาจารย์เอเคยเล่าให้ฟังว่านะครับ จะใส่ผงพายกุมารนะครับที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับก็สุดยอดมากเลยนะครับ ใครที่ตามหาเก็บนะครับตามหาได้เลยนะครับเล่มนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มานะครับเป็นมีดปีลึกเลยผมมาทำนี้ วันนี้มีดเล่มนี้อาจจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้แต่ว่าข้อมูลนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับให้พี่ๆได้คือวันนี้พี่ทักมาว่าอ้ำมีดเล่มนี้อยู่ไหม นะครับเล่มนี้อาจจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าข้อมูลนี้เอาไว้ศึกษากันนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เป็นข้อมูลดีๆข้อมูลนี้นะครับได้ข้อมูลนะครับจากท่านอาจารย์เอนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพัฒน์ที่ผู้นะครับร่วมนะครับในการนำลายลงใบมีดแล้วก็เป็นผู้ควบคุมนะครับกลั่นมีดในยุคนั้นเลยนะครับ ขอบคุณครับพี่ๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ผ่านเข้ามาเยี่ยมชมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยกับช่องอั้มท่าตะโกครับสวัสดีครับ